สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชร โหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศี กุมนะครับกับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ย้ายนะครับราศีกุมนั้นนะครับการเงินของคุณจะดีขึ้นจริงหรือไม่นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนไปจนถึง นะครับ สิบสี่ ตุลานะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยายนไปดวงชะตาการเงินของคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะครับและสิ่งต่างๆในเรื่องของเงินนั้นจะมีมุมที่ดีเช่นท่านใดติดขัดนะครับจะเกิดโชคจะเกิดรายได้พิเศษนะครับมีโอกาสในการทำเงินต่างๆนะครับมีโอกาสต่างๆในการล่อเงินนะครับมีโอกาสต่างๆที่จะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสต่างๆที่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลทางการเงิน หรือรอโอกาสทางการเงินต่างๆเข้ามานั้นนะครับหรือรอเงินก้อนบางอย่างนั้นมีโอกาสได้นะครับ ท่านใดที่ดำเนินการธุรกรรมทางการเงินนะครับภายในสามเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสดีๆ ในเชิงของการได้เงินเข้ามานะนี่คือดวง นี่คือดวงชะตาของคุณนะครับอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะครับจะมีโอกาสในการได้รับการนะครับ เห็นคุณค่านะครับนะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีโอกาสดีๆต่างๆนั้นเข้ามาให้กับชีวิตนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของรายได้นะนะครับตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกันยาไป นะท่านใดติดขัดนะครับมืดมัวนะครับต่างๆนะครับก็จะมีมุมที่ดีอีกอย่างหนึ่งคุณมีโอกาสได้รายได้แปลกๆได้รายได้ลับๆได้รายได้ที่มันไม่ถูกต้องทำนองคองธรรมเข้ามาด้วยนะครับหรือชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะครับ มันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ช่วงช่วงนี้ไปนะยี่สิบเอ็ดกันยาไปเนี่ย สิ่งต่างๆนะครับ ที่เป็นลักษณะของ positive นะครับจะเข้ามานะคุณจะมีมุมมองใหม่ๆมีกรอบความคิดใหม่ๆในการเดินไป ที่จะทำอะไรต่างๆเช่นเคยคิดแบบไม่ดีนะครับ นะช่วงยี่สิบเอ็ดกันยาไปนะครับจะมีตัวล่อจิตนะครับมีกรอบความคิดให้คุณมองสิ่งต่างๆในแง่ที่ดีมากขึ้นนะครับอารมณ์เชิงบวกอารมณ์เชิงโพสิทีฟจะเกิดขึ้นกับจิตใจคุณ นะครับอารมณ์เชิงบวกนะครับจะเกิดขึ้นกับจิตใจคุณแน่นอนชาวลัคนาราศีกุมนะครับในด้านของดวงชะตานั้นพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวลาภะนะครับนั่นหมายถึงว่า มีโอกาสเกิดช่องทางพิเศษช่องทางใหม่ๆในการก่อเงินล่อเงินเข้ามาท่านใดมีแผนลงทุนในช่วงนี้มีโอกาสทำเงินได้ซึ่งเป็นแผนการลงทุนระยะสั้นๆเนี่ยนะครับจะก่อเงินก่อทองให้คุณได้นะครับจากนั้นไปหยิบจับไปสร้างไปตักตวงโอกาสต่างๆนะครับเพื่อล่อให้เกิดเงินวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม